รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดย Aro สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูจานเด็ด
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2560 ด้วยนะครับ ปีใหม่แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มอะไรดีๆ เราก็ควรจะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อน ผมก็เลยจะมาที่โรงแรมชาเทรียมครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียว แต่ว่าจะไปทางรถยนต์เนี่ยมันก็ดูไม่แตกต่าง วันนี้ครับผมจะไปทางเรือแต่ปัญหาอยู่นิดนึงครับเขาบอกว่าให้มาขึ้นที่ท่าเรือสาทรไอ้ผมก็เดินไปเดินมา หายังไม่เจอเลยครับว่าท่าเรือสาทรอยู่ตรงไหน ฮะ อะไรนะครับ ให้มองไปข้างหลัง สงสัยนอกจากจะไปหาที่ชิวๆแล้วผมคงต้องหาปลากินเยอะๆด้วยนะครับเอาละตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือสาทรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกับผมเลยครับ ไปดูว่าบรรยากาศระหว่างทางจะน่าสนใจขนาดไหนไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเค
ยินดีต้อนรับนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสมภพนะครับ หรือว่าเรียกชื่อเล่นก็ได้นะครับว่าชื่อคุณเคนะครับ เป็นผู้จัดการ
ครับผม
ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์นะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยห้องอาหารริมแม่น้ำปรับปรุงใหม่
ครับผม ใช่ฮะใช่ฮะเพิ่งปรับปรุงdecoration
นี่เราปรับปรุงอะไรบ้างครับ
ต่างๆลายบุฟเฟ่ต์แล้วก็รวมทั้งอาหารสดและใหม่ขึ้นด้วยครับคุณเพชร
ถ้างั้นเอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องอาหารแล้วก็คุยกันไปด้วยดีกว่า
ได้ครับเชิญด้านนี้เลยครับผม
เดินเข้ามาได้กลิ่นหอมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามกลิ่นหอมดีกว่าว่าเป็นกลิ่นหอมอะไร
ครับผมเชิญด้านนี้เลยฮะ นี่ฮะ
มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับสวัสดีครับ
ครับผมรู้จักกันแล้วใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ เชฟที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ เชฟสราวุธอิ่มทรัพย์นะครับ ที่เราเคยสัมภาษณ์กันไปแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่โรงแรมนี้เรียกว่าดูโรงแรมในเครือทั้งหมด
ครับผม
แล้วผมเดินตามกลิ่นมาเลยครับเชฟ อะไรครับเนี่ย
อันนี้ผัดไทยไข่แห่ครับ
โอ้แล้วทำไมมันหอมขนาดนี้
คือวัตถุดิบที่เราสร้างสรรค์มาคือเป็นสดและใหม่
เรียกว่าพอของสดใหม่ปุ๊บมาทำกลิ่นมันจะหอมแล้วรสชาติมันจะอร่อยขึ้น
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหเรียกว่าแค่กลิ่นจานนี้ก็เตะจมูกแล้วนะครับเห็นบอกว่ามีอีกหลายเมนูเลยใช่ไหมครับ
ยังมีอีกครับขอเรียนเชิญคุณเพชรที่โต๊ะดีไหมฮะ
โอ้โหดีมากเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวขอลาเชฟ
ครับผม
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนเลย สวัสดีครับเชฟ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ไปครับเชิญคุณเคเลยครับ
ครับท่านนี้ครับผม
คุณเคพามานั่งที่โต๊ะแป๊บเดียวนะครับ เรียกว่าโอ้โหอลังการเต็มโต๊ะไปหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ต้องถามเลยว่าแต่ละอย่างอันนี้รู้แล้วว่าเป็นผัดไทยแบบว่าใช้ไข่ทำแหนะฮะ
ใช่ฮะ
อีก2อย่างนี่คืออะไรครับ
สองอย่างนี้อันนี้คือ double burger คือ beef burger นะครับคือเบอร์เกอร์2ชั้นนะครับเรานำเนื้อมาจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็มาบดแล้วก็มาทำเป็นสูตรของชาเทรียมเอง
ครับผม อืม ครับผม
นะครับผม
อื้อฮือ ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่ามัน juicy คือ ตัวเนื้อเนี่ยไม่แข็งกระด้างเกินไปจานนี้คืออะไรครับ
ชิ้น นี้คือผ้าแซลมอนนะฮะก็เป็นปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับก็เอาไปย่างให้หอมก่อนนะครับแล้วก็
อืม ครับผม
ตีซอสผ้านะครับแล้วก็ราดลงไปนะครับ
อืม เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนี่ครับผัดไทยเครื่องเยอะมากนะครับผัดไทยที่นี่
ผม ครับผม เป็นไงบ้างครับคุณเพชรผัดไทย
เรียกว่ากลมกล่อมดีกว่าครับ ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่เค็มเกินไปไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานเกินไป
อาหารคาวตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าคุณเพชรชอบทานช็อกโกแลต
ครับผม
นะครับผมเตรียมไว้1จานผมอันนี้เรียกว่าช็อกโกแลต
อา
soft center นะครับ
ครับผม
ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเรา นำเข้าจากเบลเยียมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไอศครีมวานิลาเสิร์ฟพร้อมไอศครีมวานิลาจากฝรั่งเศส นะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณเพชรรสชาติ
อืม
ช็อกโกแลต soft center
หอมช็อกโกแลตขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่ได้หวานมาก
ครับ
ไม่ขมจนเกินไป
ครับ
มันอร่อยมากเลยครับคุณเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
อย่างหนึ่งที่ตอนนี้อยากรู้คือราคาของแต่ละจาน
double burger beef burger นะครับ340 บาทเน็ตเท่านั้นเองครับคุณเพชร
โอ้โฮ
ผัดไทยไข่แหอยู่ที่260 บาทเน็ต
ครับผม
นะครับแล้วก็ผ้าแซลมอนอยู่ที่160 บาทเน็ต
ครับผม
นะครับส่วน ช็อกโกแลต soft center อยู่ที่180 บาทเน็ตครับผม
โอ้ต้องบอกว่าถูกมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตามฟาสต์ฟูดบางที่เนี่ย ยังแพงกว่านี้เลย
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้คุณผู้ชมหลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าโรงแรมอยู่ที่ไหนจะได้แวะมาอุดหนุนที่ตั้งของโรงแรมอยู่ที่ไหนครับ
โรงแรมของเราตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ที่เจริญกรุง 70 นะครับแล้วก็ทางเรือนะครับจะมีเรือรับส่งจากโรงแรมนะครับไปรับตั้งแต่6
ครับผม อืม
โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ
และสำหรับวันนี้นะครับพิเศษสำหรับแฟนๆรายการเลยนะครับทางโรงแรม Chatrium Riverside นะครับก็มีสิทธิพิเศษมอบให้กับแฟนๆรายการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสำหรับท่านที่ดูรายการนี้นะฮะก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับลด 15% ตลอดเดือนมกราคมนี้เลยนะฮะ
ถ้าคุณไม่ได้มาแล้วก็ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องเสียใจมากๆครับ สำหรับอาหารหลากหลายรสชาติอร่อยๆแบบนี้ครับทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทาง Aro สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไปให้กับห้องอาหาร River Barge โรงแรม Chatrium Riverside ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงมืออาชีพใช้เอโร่
สวัสดีครับผมเชฟปิงนะครับสุรกิจเข็มแก้วอยู่ผมในช่วงมืออาชีพใช้เอโร่ช่วงที่จะมาแนะนำเมนูมืออาชีพให้กับร้านอาหารครับสำหรับวันนี้ร้านไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับร้านแรกของปีนะครับชื่อร้านฟาร์มนมคาเฟ่ครับผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ต
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณเบิร์ตนะครับเจ้าของร้านฟาร์มนมคาเฟ่ครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณเบิร์ตทำอะไรอยู่ครับ
ครับ ก็กำลังดูเมนูใหม่อะครับที่จริงๆอยากได้สเต็กปลาอะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงดีช่วยแนะนำหน่อยครับ
ได้ครับผมมีเมนูหนึ่งครับซึ่งอยากจะแนะนำคุณเบิร์ตคือเมนูสเต็กปลาแซลมอนย่าง
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวช่วยส่งต่อเมนูให้กับเชฟผมเลยนะครับ
ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่กับเชฟกีต้าร์นะครับเป็นเชฟใหญ่ของร้านฟาร์มนมคาเฟ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเมนูสเต็กปลาแซลมอนย่างกับซอสครีมเลมอนครับ
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว เราจะเริ่มปั่นตัว โหระพากับ น้ำมันก่อนครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปผัดกับตัวมันฝรั่งเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตัวซอสก่อนใส่หอมครับหอมแดง
ตอนผัดนี่ใช้เวลานานไหมคะ
แป๊บเดียวครับแค่ให้พอสุกอะครับ
อ๋อ
จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ตัวไวน์เข้ามาครับ
ได้ อ๋อค่ะ
แล้วก็ไข่นิดนึงอันนี้เป็นแค่การปรุงรสเบื้องต้นนะครับ แล้วใส่ครีมครับ
ค่ะหั่นเลมอนรอเลยไหมคะ
ได้ครับ จริงๆวิธีนี้วิธีการทำซอสครีมแบบนี้ครับ
ค่ะ
เราเคี่ยวไว้ไวน์ให้งวด
ค่ะ
แล้วก็ให้รสชาติเนี่ยเข้าไปที่หอมนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ย เอาครีมมาเคี่ยวอีกทีหนึ่งให้เขางวดอีก แล้วจากนั้นน่ะมันจะได้ base ไวน์หลักเราสามารถเอาไปประยุกต์กับโหระพาสามารถไปประยุกต์กับพวก ผักพวกอะไรพวกนี้ได้ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราจะ ย่างแซลมอนนะครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะหมักแซลมอนด้วยเกลือพริกไทย
เราต้องใช้ส่วนไหนของแซลมอนดีอะคะถึงจะอร่อยที่สุด
ปกติครับเขาจะใช้ส่วน
ค่ะ
fillet ที่ไม่ติดกระดูกเนาะแล้วก็จะหนาหน่อยเพื่อให้ทานตัวเนื้อแซลมอนเน้นๆเลยแต่ทีเนี้ย
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ที่ผมใช้ส่วนเนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อชิ้นเนื้อดูใหญ่ขึ้น แล้วมันจะไม่เสีย
อ๋อค่ะ
กระดูกตรงกลางไป ที่มันเป็นน้ำหนักส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เสร็จละปลาเราสุกแล้วแหละ
ค่ะ ปลาแซลมอนนี่มีประโยชน์ไหมคะ
มีครับ
อ๋อ
ประโยชน์อย่างเดียวเลยคือทำให้ท้องอิ่ม
ว้า
ล้อเล่นครับล้อเล่นคือ
<laughs>
ปลาแซลมอนเนี่ยเขาจะมีโอเมก้า3ใช่ไหมครับที่มีประโยชน์คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยจากตัวเนื้อปลาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เขาจะมีประโยชน์มากมายครับสำหรับปลาตัวเนี้ย นะครับเดี๋ยวเราจะทอดมันทอดไฟแรงนะครับให้แป๊บเดียวเองทอดเสร็จเรามีตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หย่อนเขาลงไปคลุกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดตัวผักโขมหรือ spinach กันก่อนนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆครับไอเนี้ยไอตัวเนี้ย
ค่ะ
เราสามารถเอาไปจัดเป็นเมนูอื่นก็ได้
อืมค่ะ
ผักโขมอบชีสอะไรเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจัดจานกันเลยดีกว่า
หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะอื
แล้วก็
ม
เดี๋ยวขูดผิวมะนาวใส่นิดนึง
ได้ค่ะ
ท้ายครับพาร์เมซานชีสโรยได้เลยตรงไหนก็ได้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูปลาแซลมอนย่างกับซอสครีมเลมอนครับถ้างั้นเดี๋ยวผมส่งต่อให้เชฟกีตาร์ทำขายที่ร้านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณเบิร์ต
โหหน้าตาน่าทานมากเลยครับ
เมนูปลาแซลมอน
นี่ขอชิมก่อนนะครับ
ได้ครับลองทานเลย ออกจะเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมครับ
อืม นุ่มมากเลยครับ อืมพอดีเลยอย่างนี้เดี๋ยวไว้ทำให้ลูกค้าทานดีกว่าครับ
ได้ครับถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านครับอยากจะมาทานเมนูนี้มาได้ยังไงบ้างครับ
ก็ร้านตั้งอยู่ที่วุฒากาศ57นะครับก็คือจะมีร้านเดียวขับมาก็จะเห็นเลยครับ
คุณผู้ชมรู้พิกัดแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมแวะมาทานกันนะครับที่ร้านฟาร์มนมคาเฟ่ของพี่เบิร์ดครับ
ครับผม
วันนี้มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบประกาศนียบัตรและคูปองส่วนลดเงินสดมูลค่า 5,000 บาทให้กับคุณเบิร์ตและร้านฟาร์มนมคาเฟ่ครับ
ครับทางร้านก็ขอบคุณเชฟปิงมากนะครับ
จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้สัปดาห์หน้าจะเป็นร้านไหนเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ร้านอาหารมักได้รับความนิยมจากลูกค้าเข้าไปใช้บริการเป็นอย่างมาก และมักจะประสบกับปัญหาการจัดการเสิร์ฟให้ลูกค้าไม่ทัน หากร้านมีการบริหารจัดการที่ไม่ดีพอ ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่ประทับใจแก่ลูกค้าได้ค่ะ วันนี้เคล็ดลับมืออาชีพขอนำเสนอทางเลือกให้กับผู้ประกอบการร้านอาหาร ที่จะช่วยจัดการปัญหาดังกล่าวให้ลดลงได้ นั่นก็คืออาหารพร้อมปรุงแช่แข็ง ประเภทอาหารรองท้องหรือทานเล่น อย่างเมนูไก่ทอดคาราอาเกะ เมนูรองท้องขึ้นชื่อ ที่เด็กและผู้ใหญ่ก็ต่างชื่นชอบในรสชาติความกรอบ นุ่ม และรสชาติอร่อยค่ะ เพียงแค่นำออกจากถุง ทอดได้ทันทีโดยไม่ต้องรอละลาย แค่ 3 นาทีก็ตักขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้ม รสชาติแบบต้นตำรับญี่ปุ่นค่ะ สิ่งสำคัญในการเลือกใช้อาหารพร้อมปรุงแช่แข็งนั้นก็คือ การเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีการจัดเก็บสินค้าในตู้แช่แข็ง ที่มีการควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลา สภาพถุงสะอาดปิดสนิท มีสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานการผลิต ความสะอาดและปลอดภัยค่ะ
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปี 2560 กับ Food Morning เมนูจานเด็ดนะครับ และตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ Makro สำนักงานใหญ่นะครับ เพื่อมานัดกับเชฟของเราที่จะไปคัดสรรวัตถุดิบมาทำเมนูในวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเชฟอยู่ไหนนะสิครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะคุณเพชร
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับเชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่นของเรานะครับ
ทุกเมนูสร้างสรรค์ของอาหารญี่ปุ่นอันเลื่องชื่อ มาเรียนรู้จากเชฟต้นตำรับที่มีประสบการณ์ตรงจากประเทศญี่ปุ่น ที่พร้อมแนะนำในทุกรายละเอียดกับเชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่นและเกาหลี
เดี๋ยววันนี้เชฟจะพาผมไปคัดเลือกวัตถุดิบนะครับ ที่จะมาใช้ประกอบเมนูในวันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เมนูคืออะไรครับเชฟ
ค่ะเมนูวันนี้เป็นเมนูเกาหลีนะคะชื่อว่าจาจังเหมี่ยนค่ะเป็นเมนูเส้นที่ทานในวันปีใหม่เพื่อให้อายุยืนยาวนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ไปซื้อวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับเชฟ
ค่ะไปเลยค่ะ
ไปครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับเชฟครับ
โอเค
มาเอารถเข็นกันก่อนดีกว่าเชฟครับวัตถุดิบชิ้นแรกที่เราจะมาเลือกซื้อคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะชิ้นแรกนะคะจะเป็นกลุ่มเห็ดเลยค่ะ
น่างั้น
เราไปดูเห็ดสดๆตรงฝั่งด้านนู้นกันค่ะ
ก็เข้ามาดูพวกผักนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเยอะมาก
แล้วเราจะใช้ตัวไหนครับเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย
วันนี้เราจะใช้ตัวเห็ดหอมค่ะเมนูนี้ต้องใช้เห็ดหอมจะได้หอมๆใช่ค่ะ
นี่เป็นเห็ดหอมสดด้วย โอ้ได้ชิ้นแรกแล้วครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาชิ้นต่อไปก่อน
ค่ะ ต่อไปวัตถุดิบที่สำคัญมากของเมนูนี้เลยนะคะก็คือซอสเต้าเจี้ยวดำหรือว่าชุนจังค่ะ
ครับผม อันไหนฮะ
เป็นซองเล็กนี่นะคะ
อันนี้นะครับนี
ค่ะเห็นซองเล็กๆอย่างนี้นะคะใช้ทำได้10
่
จานเลยนะคะ
โห
เพราะมันตัวเข้มข้นมากซึ่งเป็นรสชาติแบบ
ซอส
original จริงๆค่ะ
ได้ซอสแล้วยังขาดอะไรอีกครับเชฟ
ก็เดี๋ยวต้องมีเส้นค่ะเส้นราเมง
งั้นเดี๋ยวไปหาเส้นราเมงกันครับ
ค่ะ แล้วก็พระเอกของเราเลยนะคะขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้นะคะก็คือเส้นราเมงค่ะ
ครับผม นี่เอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้เลยค่ะราเมงค่ะ
นี่ตัวนี้นะฮะ
ค่ะตัวนี้เนี่ยเหนียวนุ่มเลยเพราะว่าผลิตจากโรงงานที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นคือ1ห่อทำได้5จาน
มาละวัตถุดิบได้ครบกันแล้วนะครับถ้างั้นถึงเวลาไปประกอบอาหารกันแล้วครับเชฟไปครับ
ค่ะไปค่ะ
ได้วัตถุดิบหลักทั้งหมดมาแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปทำกันนะครับต้องไปดูก่อนว่าวัตถุดิบทั้งหมดนั้นต้องใช้อะไรกันบ้างครับ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการในการทำแล้วครับเชิญเลยครับเชฟ
ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย
ครับผม
เราจะมาทำซอสกันก่อนนะคะแล้วค่อยต้มเส้น ค่ะเดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อน
เริ่มหอมแล้วครับ
ค่ะจากนั้นนะคะเราเอาเนื้อหมูใส่ลงไปค่ะ คือผัดให้หมูมันเริ่มสุก เล็กน้อยนะคะ
ครับผม
สุกประมาณสัก 50% แล้วเราใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ
หอมหัวใหญ่เริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้ว
เริ่มสุกแล้วนะคะสีน้ำตาลแล้วค่ะเราก็ใส่มันฝรั่งอันนี้เราหั่นเต๋านะคะ
และอันนี้ก็ใส่ฟักทองตามลงไป
ค่ะฟักทองหั่นเต๋านะเสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะเห็ดหอมสดเราหั่นเป็นเต๋าเหมือนกัน
โอเคตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย
ค่ะ นี่เราใส่ตัวเห็ดแชมปิญองนะคะ
ครับผม
แล้วก็ พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น
กุ้งกับปลาหมึก
กุ้งกับปลาหมึกจากนั้นเนี่ยอันนี้คือซอสชุนจังนี้เราก็ใส่ลงไปผัดเลยเราต้องผัดนะคะเพราะจะได้มีความหอมมากขึ้น เราผัดให้ชุนจังเนี่ยมีความหอมนะคะจากนั้นมาเดี๋ยวเราเอา
ครับผม
ตัวน้ำตาลทรายแดงนะคะ ผสมกับผงปรุงรสปลาแอนโชวี่ นะคะแล้วก็แป้งมัน ผสมน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
เอาละครับก็ตัวซอสเราได้เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้
มาต้มเส้นค่ะ
ต้มเส้นนะครับตั้งน้ำให้เดือดเลยใส่ทั้งอันเลยนะฮะ
ก็ใส่ลงไปเลยใช่ค่ะอันนี้
ใช้เวลาต้มนานไหมครับ
นาทีเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นเส้นที่สุกมาแล้วแล้วก็เอามาแช่แข็ง
อ๋อ
แล้วก็ต้มแค่ให้มันร้อนแล้วก็คลายตัวเฉยๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันดีกว่าพวกเส้นที่ไม่ได้แช่ฟรีซมายังไงครับ
ค่ะคือถ้าเป็นเส้นแห้งนะคะมันจะต้มประมาณสักเกือบ10 นาทีเหมือนสปาเกตตี้อะค่ะแบบมาสดๆเลยนะคะต้มแค่นาทีเดียวแล้วออกมาเหมือนทำมือใหม่ๆเลย
โอ้โห อันนี้ เหมือนเส้นใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ เอาเส้นเอียงไปด้านหนึ่งนิดนึงนะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วก็ซอสเลยค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ตกแต่งด้วยแตงกวา หั่นเส้นนะคะวางตรงกลาง
เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะแตงกวาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ใส่หัวไชเท้าดองลงไปประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูนี้ชื่อว่า
จาจังมยอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องชิมแล้วนะครับว่าจะอร่อยแล้วก็ดูดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่า
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ก่อนอื่นก็คือต้องคนให้เส้นกับตัวน้ำซอสปรุงรสเข้ากันก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวเส้น
ค่ะ
เหนียวนุ่มเหมือนเส้นที่เพิ่งผ่านการทำมาสดๆใหม่ๆเลย
ค่ะ
นะฮะและสำหรับเมนูนี้ครับอยากจะให้เชฟแนะนำให้กับผู้ประกอบการสักนิดนึงครับ
ค่ะสำหรับเมนูจาจังเหมี่ยนเนี่ยนะคะเป็นเมนูที่เป็นกระแสอยู่นะคะก็คือว่าในซีรีส์เกาหลีก็จะเห็นเมนูนี้นะคะที่เขาดาราชอบทานกันนะคะคือเป็นเมนูที่มีรสชาติแปลกใหม่
ครับผม
คือการที่ผู้ประกอบการเพิ่มเมนูนี้เข้าไปในร้านเนี่ย มันทำให้เพิ่มกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นนะคะก็ทำให้ยอดขายเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับนอกจากเมนูใหม่ๆแบบนี้แล้วนะครับยังมีของรางวัลมาแจกให้กับแฟนๆรายการด้วยเพียงแค่คุณตอบคำถามถูกครับคำถามคืออะไรครับเชฟ
ค่ะคำถามวันนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะคือเส้นราเมงแช่แข็งนะคะ1แพ็คทำได้กี่เสิร์ฟคะ
ถ้ารู้คำตอบแล้วก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบคำถามถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากเอโร่ส่งให้คุณถึงที่บ้านเลยนะครับแหมวันนี้เผลอแป๊บเดียวเวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมมาดูกันครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่ร้านไหนและเชฟจะมีเมนูเด็ดๆอะไรนำมาฝากกันบ้างสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ